จริงๆฮะ
ซื้อจริงขายจริง
อ่าใช่
แล้วก็จ่ายเงินจริงๆเป็นเงินสดด้วยอ่า
ใช่ ใช่พื้นใบดำแล้วตรงมีก้านใบกระดูกใบสีชมพู
อ่า โอ้โห นะ
นี่ก็ใบประมาณหมื่นหนึ่งถึงสองหมื่นต่อหนึ่งใบนะ
ใบใบหมื่นถึงสองหมื่นโอ้โห
ก็สิบสามตัวเทพก็มีครบหมดทุกตัวเลยหมดประมาณสองล้านฝาแล้ว
<laughs> ใหญ่นะครับเนี่ยดูใบครับ นี่ครับโหใหญ่มากครับต้น สวัสดีครับทุกคนผมวาวาป่าสักนะครับจากเพจสวนชวนชมวาวาป่าสักนะครับ เพื่อนๆครับจากเมื่อวานนี้นะครับในกลุ่ม Colocasia Thailand เนี่ยมีความคึกคื้นเป็นอย่างมากเลยนะครับ มีการซื้อขายต้นไม้อยู่หนึ่งต้นนะครับราคาทั้งหมดหนึ่งล้านบาท เป็นไม้ที่สวยงามมากๆเลยนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมโชคดีมากๆเลยได้มีโอกาสเข้ามาหา พี่ท่านนั้นนะครับที่ที่ได้ซื้อไปนะครับพี่ประยงมงคลโพนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยพี่ประยงเนี่ยเป็นอาจารย์ของผมเองนะฮะแล้วก็ไม้ต้นนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ตำบลช่องสาริกาอำเภอพนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กันอยู่ที่สวนมงคลโพแคงตัสนะครับอาจารย์ประยงเนี่ยทำทั้งแคงตัสด้วยนะครับ กล้วยด่าง แดงอินโดกล้วยหลายสายพันธุ์อยู่ที่นี่นะครับบอนสี ท่านซื้อเข้ามามูลค่าประมาณสองล้านบาทวันนี้โชคดีมากๆนะครับพาเพื่อนๆทุกคน ไปดูกันบอนสีมูลค่าสองล้านกว่าบาทเป็นยังไงนะแล้วก็โคโลคาเซียตัวนี้ครับตัวราคาหนึ่งล้านบาทเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูของจริงกันว่าสวยงามขนาดไหนไปพร้อมแล้วเดี๋ยวเจออาจารย์ประยงกันดีกว่าด้านนี้ครับ อ่ะอาจารย์ประยงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะนี่นี่ครับอาจารย์ประยงนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในกันนะครับทุกคนว่า ไม้มูลค่าหนึ่งล้านบาทมีชื่อว่าอะไรแล้วก็ความสวยงามขนาดไหนไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับเชิญด้านนี้ครับ
โอเค นี่ครับทุกคนก็ เดี๋ยวเราพาไปชมกันโซนแรกก่อนนะครับโซนแรกจะมีไม้เป็นโซนไม้ใบนะครับของอาจารย์ประยงนะฮะ จริงๆแล้วผม <laughs> มีความสนิทกับที่นี่แล้วก็เข้ามาที่นี่ตั้งแต่ตอนเริ่มทำชวนชมเลยนะฮะ อาจารย์เนี่ยตอนนี้พัฒนามาเยอะมากแล้วก็มาไกลมากฮะดูอ่ะเชิญเลยฮะ
และเชิญได้เลย
<laughs> <laughs> เป็นไงฮะ โหเยอะมากเลย ก้านส้มอ่ามีฟิโลก้านส้มโหมีบอนสีเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวไปดูนะฮะ เดี๋ยวมาดูต้นไฮไลท์ของวันนี้ก่อนนะฮะมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะฮะ
ฮะนี่ต้นจริงอยู่นี่ฮะ
นี่เลยโอ้ พี่ยงอันนี้ ชื่อเขาชื่อว่าอะไรครับพี่
ไซล็อกครับ
ไซล็อก
ที่ไซล็อก
เมื่อวานนี้รับมาอันนี้ถามถามถามก่อนไม่ใช่เป็นกระแสใช่ไหมฮะไม่ได้ไม่ได้สร้างกระแส
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้สร้างกระแสซื้อจริงๆฮะ
ซื้อจริงขายจริง
อ่าใช่
แล้วก็จ่ายเงินจริงๆเป็นเงินสดด้วยอ่าต้นนี้มีความพิเศษยังไงบ้างฮะ
ใช่ ใช่ คือต้นนี้จริงๆแล้วมันเป็นเป็นหน่อของไม้เมล็ดคือต้นแม่เขาเขาเป็นเป็นไม้ที่บีดในไทยเป็นไม้เป็นไม้ในไทย
โอ้ อ่าฮะ
ที่ยังยังมีจำนวนยังไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะ
ก็ก็นี่ผมผมก็ได้มาอยู่ติดหนึ่งในสิบอะ
หนึ่งในสิบต้นแรกของประเทศไทย
หนึ่งหนึ่งสิบหนึ่งในสิบต้นแรกของประเทศไทยครับ
ของประเทศไทยอ่าฮะต้นแม่ก็คือไม้เมล็ด
ไม้เมล็ด
อ่าความพิเศษของต้นนี้เนี่ยมาดูฮะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้กล้องมาดู
คือคือจะ พื้นใบดำแล้วตรงมีก้านใบกระดูกใบสีชมพูอะ
อ่า โอ้โห เนี่ยพอโตขึ้นมาเนี่ยมันจะมันจะเป็นลายออกมาอ๋อนี่อาจารย์เนี่ยตรงนี้ฮะนี่นี่เพื่อนๆมาดูตรงนี้นี่
ใช่
โชคดี
โชคดีที่ได้มาได้หน่อติดมาหน่อหนึ่งฮะเนี่ย
ตัวนี้ นี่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 
ไหลเป็นไหลหน่อ
โอ้เป็นเป็นไหลหน่อด้วยนะฮะทุกคน
ใช่
นี่ได้มาด้วย <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนแถมมาหนึ่งต้น
ใช่เหมือนแถมมาเลยหนึ่งต้น
อ่าฮะ อ่าตอนนี้อาจารย์เริ่มเก็บโคโลคาเซียเยอะขึ้นแล้วนะฮะเนี่ยเดี๋ยวมาดูด้านนี้นี่นี่
ใช่ใช่ครับ นี่ฮะเพิ่งก็เพิ่งเริ่มเก็บได้สักเดือนหนึ่ง
นี่ อ่าฮะ
ก็ยังไม่ถึงเดือนดีหรอกประมาณนั้น
เดือนหนึ่งนี่นี่คือคือก็ก็หลายแสนแล้วนะที่ผมเห็น <laughs> นี่ครับ Black Marble เอ้ยไม่ใช่ Marble ตอนนี้ Midnight อ่า Midnight ครับ
Midnight อันนี้อันนี้ Black Marble
นี่ Black Marble อยู่นี่นะครับโอ
อันนี้นี่
้
Milky Way
อ่า Milky Way ครับ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็นี่เป็นตัวใหม่ของสวนชากังราว
นี่ อ่าล่าสุดก่อนก่อนหน้าที่ก่อนหน้าที่อาจารย์ประยงจะไปจะไปที่พิษณุโลกเนี่ยไปที่กำแพงเพชรมาก่อน
ใช่
ประมาณหนึ่งสัปดาห์
นี่นี่นี่ชื่อว่าไอ้ Black Galaxy
Black Galaxy ตัวใหม่นะฮะ
ตัวนี้ก็หนึ่งในสิบติดหนึ่งในสิบก็เพิ่งได้มา
อืม สวยมากๆเลย ลักษณะมันจะเป็นเหมือนเม็ดๆเป็นเหมือนดาวดวงดาว
ใช่
Black เลย Black Galaxy นะครับทุกคน
ใช่
โชคดีสองต่อเลยนะวันนี้เจอไม้ตัวใหม่สองตัวก็มีตัวแรกเมื่อกี้หนึ่งล้านบาทไปแล้วเจอ Black Galaxy หนึ่งตัวนะฮะ
ใช่
นี่ดูมีบอนสีด้วยนะครับนี่ตัวน้ำตก เย็นๆอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นนี่เนี่ย
แล้วก็มีไม้ใบตัวต่างๆพวก บุษราคำ
ไม้ใบ บุษราคำอ่ะไปดูบุษราคำมิ้นดูสิ
มอนมิ้นมิ้น นี่บุษราคำมิ้น
อ่า โอเคครับบุษราคำมิ้นนะครับอาจารย์แล้วนี่อันนี้อะไรฮะเนี่ย
อ่า อันนี้
Red Emerald
Red Emerald
โอ้ นี่ สวยงามมากนะครับปกติแล้วก่อนเนี้ย Red Emerald อ่ะราคาไปไกลสุดประมาณหนึ่งหมื่นบาทเนาะหนึ่งหมื่นบาท
ใช่ใบละหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น
อ๋อ โห
อันนี้ก้านส้ม
นี่ฟิโลเดนดอนนะครับทุกคน ตัวนี้คือฟิโลเดนดอนก้านส้มนะครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นไม้แบบจัดสวนด้วยแล้วก็ตกแต่งไว้ที่บ้านด้วยเอาที่ก้านส้มอีกต้นหนึ่งนะฮะ
อ่า
อืม ฟิโลเดนดอน นะครับ นี่ ไทคอนนะครับทุกคน
ไทคอน
ไทคอนต้นนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับ มาดูนี่ฮะ นี่อันนี้อะไรครับอาจารย์
อันนี้มอนมอนเหลืองเป็นมอนเหลือง
มอนสเตอร่าเหลือง
อ่า
อ่ามอนมอนเหลืองนะครับ ต้นนี้บอกราคาเลยครับใบเขาขายซื้อขายกันใบเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ก็ใบประมาณหมื่นหนึ่งถึงสองหมื่นต่อหนึ่งใบครับ
ใบใบหมื่นถึงสองหมื่นโอ้โหต้นนี้มีประมาณเกือบสิบใบ
เกือบสิบใบแล้วก็นี่ตัว
อ่าฮะ นี่
มิ มิ้นตัวใจแอนครับมิ้นเดลิ
อืม
ตัวนี้นะที่เขา ไป
ไปสู่ขอ
ยกสู่ขอยกขันหมากเอาบอลมิ้น
<laughs> ตัวนี้ใช่ไหมที่เราไปสู่ขอกันที่เป็นกระแสข่าวอยู่ตอนนี้นะฮะ ใบเท่าไหร่ครับอาจารย์ตอนนี้ ตอน
ผมผมซื้อมาซื้อมาวางข้อมาใบเดียวสี่สี่แสนห้า
ตอนตอนที่เข้ามาเอาซื้อ สี่แสนห้าใบเดียว
ใบเดียว
<laughs> ดูด้านหน้าก่อนนะฮะเมื่อกี้เดินเดินข้ามมานี่ นี่อันนี้อันนี้เป็นตัวที่ที่เจ๊อยากได้มากแล้วก็แล้วก็มีความสวยงามมากๆเลย
อันนี้พินนาค
ตัวนี้ครับ Caramel Marble นะครับพินนาคนะครับทุกคน สวยมากๆเลยนะตอนนี้อยู่ที่ใบเท่าไหร่ครับอาจารย์ตอนนี้
ตอนนี้ก็ห้าหมื่นถึง ถึงเจ็ดแปดหมื่นระยะนั้นฮะห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่น
อืม ห้าหมื่นถึงเจ็ดแปดหมื่น
อยู่ที่ความสวยของแต่ละต้น
โอ้ นี่ ชุดนี้ขายไหมฮะ
ชุดชุดนี้ยังไม่
ไม่ชุดชุดไม้ที่เราพามาดูกันเมื่อกี้เนี่ย
ก็ขายเป็นบางต้นบางต้นก็ก็ก็ยังไม่ขายเอาเก็บไว้ไว้สวยๆดูสวยงาม
หวงหน่อย <laughs> ยังไม่ไม่ยังไม่ขายทุกต้นนะฮะบางต้นก็ขายบางอ่าบางต้นก็ขายตัวนี้อะไรครับอาจารย์
ไม่ขายทุกต้นขายเป็นบางต้นครับ อันนี้ไอ้ กรีน กรีนคองโก
กินคองโก้อ๋อนี่
อ่า
โหสวยมาก อย่างเมื่อกี้เราเดินผ่านกันมาทางเข้าเนี่ยทางเข้าก็ ปะปนกันนะฮะนี่ ปนกันไปนะครับมีฟิโลก้านส้มนะครับนี่มีบอนสีด้วยครับอาจารย์นี่อันนี้อันนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรครับต้นนี้
นิศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทองราคาซื้อขายกันต้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าไซส์ขนาดนี้ก็ประมาณ
ห้าไซ
สี่ห้าหมื่นสี่ถึงห้าหมื่นครับ
สี่ห้าหมื่นโอ้โห อืมต้นนี้ครับ
ต้นนี้เมืองเกาะเกร็ด
เมืองเกาะเกร็ดโหพอไซส์ใหญ่มามันมันดูอลังการมากนะ
ต้นต้นนี้ถือว่ายังไม่สวยมากแต่ต้นนี้จะสวยฝ่า
อ่าต้นนี้สวยกว่าไหนดูดิครับโอ้โห นี่ เมืองเกาะเกร็ดนะครับวันนี้ ได้ทั้งไม้ใบแล้วก็มีบอนสีด้วย นี่โอ้โหนี่ไซส์ใหญ่กว่า
ตัวนี้สวยครับจะเป็นธาตุบางแก้วตัวนี้ชอบมากเลยครับเหมือนเหมือนยังก็เอาสีมาป้ายเอาเลย
เนี่ย ท่าบางแก้วอาจารย์ซื้อเข้ามาเท่าไหร่ต้นเนี้ย
ต้นนี้ซื้อมาแสนสองแต่ตอนที่เล็กกว่านี้นะ
เล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้
แสนสองตอนนี้ยังไม่ยังไม่ตั้งราคานะ
ใช่ครับ
หวงตอนนี้หวงนะฮะ อาจารย์บอกหวง มีหูช้างด้วยอันนี้อันนี้อันนี้ตัวนี้ดีกว่านี่ตัวนี้ก็โอ้โห สวยมากครับตัวนี้ดากอนใช่ไหมครับ
ใช่
ดากอนด่างนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปอันนี้อันนี้ไม้อย่างนี้เขาเก็บนะครับเพราะว่ามันก็สวยนะอันนี้ฟิโลลายเมฆครับ
ลายเมฆฟิโลลายเมฆ
ลายเมฆมันก็ทั่วไปนะมีขายตามท้องตลาดทั่วไปแต่ก็สวยนะฮะ โตขึ้นมาก็สวยจริงนะฮะ อ่ะมาดูร้านนี้บ้าง นี่ บุษราคำครับ
บุษราคำ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
ต้นนี้ก็ประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่นโอ้ไม่แพงนะตัวเนี้ยแต่ก่อนนี้ผมซื้อมาใบหนึ่งสามหมื่นนะฮะ ตัวนี้ถือว่าไม่แพงเลยเพราะสามสี่ใบละ นี่ก็เป็นทั่วไปนะครับแต่ด้านในเยอะกว่านี้นะครับทุกคน อ่ะนี่สะดุดตามากต้นนี้
ตัวนี้แบ็คแบ็คคาร์ดินานเบอร์หนึ่งครับ
แบ็คคะแนนเบอร์หนึ่งโอ้โห นี่คุ้มค่ามากนะครับทุกคนอันนี้อาจารย์เปิดให้ดูไม้สะสมของอาจารย์นะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นพวกบุษราคำนะครับที่ยังเป็น
บุษราคำกับประกายดาว
กับประกายดาวนะฮะที่ยังเล็กๆอยู่อ่ะ เดี๋ยวไปต่อด้านในกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะผมจะพาออกไปด้านนอกนะครับไปดู ไปดูโซนของ กล้วยด่างแดงอินโดกันนะ มาเดี๋ยวให้อาจารย์นำไปเลยดีกว่าอาจารย์นำไปเลยฮะ นี่มากับเจ๊ด้วยนะฮะไป
ด้านนี้ฮะ นี่แดงอินโดก็มีจากต้นนี้เลยต้นนี้ลายจะสวยหน่อย
เริ่ม เริ่มสตาร์ทต้นนี้เลยตอนแรกหน้าบ้านหน้าโรงเรือนแคคตัสนะครับ อันนี้เป็นโรงเรือนแคคตัสนะครับที่เราไปถ่ายถ่ายกันคลิปแรกที่ของช่องเลยนะฮะของช่องวาวาป่าสักเลยนะครับที่มาสวนอาจารย์ประยงเมื่อปีที่แล้วนะครับผ่านไปหนึ่งปีตอนนี้มีกล้วยแดงอินโดเข้ามาเพิ่มละ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูตอนนี้นี่ <laughs> อันนี้เขาเรียกลายอะไรครับอาจารย์ต้นเนี้ย
ตัวนี้ลายพายุฝน
พายุฝน
ใช่
อ่าฮะต้นนี้ลายพายุฝนนะฮะ หน่อนี้มีคนจองหรือยังฮะ
หน่อนี้มีจองแล้ว
นี่หน่อนี้ อ่ะมาดูนี่นี่ฮะหน่อนี้มีคนจองแล้วนะมีเจ้าของแล้วแล้วหน่อหน่อที่สองแล้วนะหน่อข้างๆเนี่ยฮะ
ครับราคา หน่อเล็กนั่นยังฮะ
ยังไม่มีคนจองนะ ปกติอาจารย์อาจารย์เปิดจองเนี่ยหน่อเท่าไหร่
ถ้าถ้าตัวนี้สามแสนห้า
สามแสนห้าครับ โอ้โห นี่ตัวนี้ลูกเต็มเลย
ตัวนี้จะจะลายจะสู้ต้นนี้ไม่ได้ก็ราคาจะถูกลงมาหน่อยหนึ่งก็อยู่ที่แสนห้า
อ่า ตัวนี้หน่อละแสนห้านะครับ
ใช่ก็พายุฝนแต่ลายไม่ไม่จัดมาก
อันนี้พายุฝนเหมือนกันอ่านี่ครับลายพายุฝนลายแบบนี้นะครับทุกคน
แต่ละ
แต่อันนี้ลายไม่จัดมากนะครับมาดูต้นลายจัดๆอ่ะดูตัวอย่างเปรียบเทียบกัน อ๋อ ตัวลักษณะด่างเขียวเขาจะเยอะกว่านะครับ
เนี่ยเขียวจะเยอะกว่าดูใต้ใบมันจะสวยกว่าเยอะเลย
อ่า ดูใต้ใบมองเวลามุมมองมองจากใต้ใบนะครับทุกคน มันจะสวยกว่านะครับประมาณนี้ นี่ อาจารย์เดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นนะฮะนี่ด้านหน้านู้น หน้าบ้านโซนหน้าบ้านก็จะมีนะฮะ <laughs> อ่าอันนี้พี่สาลี่นะครับ พี่สาลี่เจ้าของสวนอีกคนหนึ่ง <laughs> อยู่ด้านข้าง นี่นะ โหตัวนี้
นี่วันนี้แม่แรกให้ลูกมาเยอะมากจนแม่เริ่มโทรมแล้ว
ตัวนี้ แม่ขนาดแม่โซมนะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ลายอะไรครับอาจารย์
นี่ก็พายุฝนนะแต่ต้นนี้ลายจะจัดฝาทุกต้นเลย
พายุฝนเหมือนกัน ไม่ได้จัดกว่านะฮะ โอ้ยมีฮาร์ปด้วยตัวนี้
ตัวนี้เป็นพายุพายุฝนฮาร์ป
อ่าฮะ หน่อนี้ครับตั้งราคาไปที่เท่าไหร่ฮะ
ก็สามแสนห้าครับสำหรับต้นนี้ถ้าจองหน่อก็หน่อละสามแสนห้า
ตัวนี้ สามแสนห้าเท่ากัน
เท่ากัน
ตอนนี้มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่มีสี่หน่อก็คูณกันเอานะครับ <laughs> โอ้ตื่นตาตื่นใจมากครับวันนี้ หนึ่งปีเปรียบมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับ นี่
อัน
แดงอินโดเหมือนกัน
ตัวนี้ก็เป็นเป็นลายพายุฝนแต่แต่ลายไม่ไม่สวยมากแต่
อ่าฮะ
ตัวนี้หน่อละแสนห้า
ลายพายุฝนหน่อละแสนห้านะครับ นี่ โห ก็คือไปดูด้านในดีกว่าฮะนู่นแดงอินโดก็ยังมีอยู่อีกแล้วก็มีฟลอริดาด้วยนะครับ นี่ อันนี้ด้านข้างบ้านนะครับเมื่อกี้โซนด้านแรกนะโซนแรกโซนสองเป็นโซนข้างบ้าน
นี่รุ่นรุ่นลูก
อันนี้ของลูกสาวนะฮะ ของน้องผู้นะฮะใครสนใจลูกต้นนี้ก็มาติดต่อน้องผู้เอา <laughs> รอลูกดูนะฮะ โอ้ นี่ดูส่วนนี้เนี่ยอันนี้คือมีเจ้าของหมดแล้ว
มีเจ้าของหมดแล้วเตรียม ชำไว้ส่งครับรอให้ไม้ฟื้นดีก็ส่งลูกค้า
โอ้ เยอะมากเลยครับอาจารย์เนี่ย นี่ครับมีเจ้าของหมดแล้วนะฮะ กล้วยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่ ฟอย ตัวนี้จะเป็น กล้วยแดงอินโดนะฮะ
แดงอินโด
ทั้งหมดเลยเนี่ยฮะเราส่งลูกค้าหมดเลย
ใช่แล้ว
หน่อใหญ่อวบมากนะครับเต็มไปหมดเลย โอ้โห ส่วนกล้วยมีทั้งหมดกี่ต้นกี่แม่ครับอาจารย์ตอนนี้
ถ้าถ้าพวกกล้วยพวกตระกูลพวกน้ำว้าพวกฟลอริดาก็ประมาณประมาณสามสิบแม่
สามสิบแม่โอ้โห โหนี่ฮะ ที่นี่จะทำเป็นสไตล์โรงเรือนหมดเลยนะครับพรางแสงช่วยช่วยน้องด้วยนะครับเพราะว่า แดดบ้านเราที่พัฒนานิคมเนี่ยมันค่อนข้างจะแรงนะครับ แดดแรงมากนะฮะ โอ้ เยอะมากครับกล้วยเยอะมากอันนี้เป็นอะไรครับอาจารย์ตอนนี้ต้น
อันนี้ปลาปัว
ปลาปัวแต่ว่าโอ้โหลายสวยมากนะครับลายจัดมากครับดูฮะ ปลาปัวอย่างเงี้ยอาจารย์ขายหน่อเท่าไหร่ครับตอนนี้
ปลาปัวก็ขายอยู่ที่ประมาณสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าแต่ลายแบบนี้เลยนะฮะทุกคน คือเหลืองเยอะกว่าเขียวนะฮะ นี่ โหต้นนั้นอะไรครับเนี่ยต้นนั้น
ตัวนี้เทพนมครับเป็นกล้วยเทพนม
เทพนมโหแต่ลายสวยจัดเลยฮะ
ตัวนี้ยังไม่ได้ไม่ให้หน่อ
ยังไม่ให้หน่อยังไม่เคยได้หน่อเลย
ยังเลย
จริงๆแล้วอาจารย์มีโรงเรือนใหญ่อยู่ด้านหลังอีกโรงเรือนหนึ่ง
ใช่มีด้านหลัง
เก็บอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็ทั้งพวกไม้ใบพวกอะโลคาเซีย แล้วก็บอนสี
อโลคาเซียมีตัวไหนบ้าง
ช้างด่างขาวเซเลนช้างช้างด่างเหลืองมี
ฮะมีเซเลนด้วย อ้าวเดี๋ยววันนี้นะครับโอ้โหโชคดีมากไปเจอตัวท็อปกันเราพาไปดูเซเลนนะครับมีดูหูช้างด่างขาวตัวต้นใหญ่ๆกันแล้วก็ไปดูบอล สองล้านกว่าๆอันนี้ราคาบอกแฟนหรือยังฮะ
บอกแล้วครับ
บอกแล้ว
เดี๋ยวนี้รู้หมดแล้ว
เดี๋ยวนี้รู้หมดแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ด้านหน้าโรงเรือนกันดีกว่าครับ นี่ฮะนี่นี่คือโรงเรือนนะครับทุกคนนะฮะนี่คือโรงเรือนโรงใหม่ของพี่ประยงนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราดูกันเลยฮะ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านใน
ด้านในอยากเห็นสองล้านกว่าๆที่บอกครับมันได้ได้กี่ต้น เอาเอาตรงนั้นก่อนเลยนะฮะ
ดูบอล
นี่อ๋ออยู่ในตู้นี้มาดูกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตู้
เดี๋ยวให้เจ๊เจ๊ช่วยจับตู้ นี่คือบอนสีนะครับนี่ลักษณะการเก็บของบอนสีของอาจารย์ประยงนะฮะ โห สวยมาก นี่ฮะ อย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่าที่เขาบอกเรียกว่าตัว rare item ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็สิบสามตัวเทพก็มีครบหมดทุกตัวเลย
ใช่ สิบสามตัวเทพอ่ะเดี๋ยวเรามาค่อยไล่ๆค่อยๆไล่ๆกันทีละตัวตัวแรกตัวด้านบนอ่าด้านบนสุดนะฮะตัวนั้นสวยๆมากเลยตัวนั้นนะ
นี่เมืองเกาะเกร็ด
เมืองเกาะเกร็ดนะครับตัวแรกนะครับนี่ตอนนี้เมืองเกาะเกร็ดนะครับอ่ามีกี่ต้นฮะตอนนี้
อ่า เกาะเมืองเกาะเกร็ดรู้สึกจะอยู่ด้านหน้าอีกประมาณมีประมาณหกเจ็ดต้น
หกเจ็ดต้นนะฮะโอ้ยมูลค่าที่ซื้อมาครับราคาซื้อเข้าเอาเฉพาะราคาซื้อเข้านะ
ก็ประมาณหมดประมาณสองล้านฝาแล้ว
ตอนเล็กๆอ่ะ <laughs> ทั้งหมดเลยนะฮะ
ทั้งหมดทั้งหมดนะไม่ใช่ต้นเดียวนะเดี๋ยวเข้าใจผิด
<laughs> สองล้านกว่าๆอ่ะต้นเนี้ยต้นนี้ฮะต้นนี้อะไรฮะสีชมพูชมพูเนี่ย
ภูนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไม้ลูกไม้ใหม่ครับต้นนี้ใหม่อ่า
ลูกไม้ใหม่ยังอ่ายังไม่มีชื่อนะฮะต้นนี้ต้นนี้แหละครับ
ต้นนี้ศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทองต้นนี้
นี่ศิลาหุ้มทอง
หุ้มทองเหมือนกัน
นี่ นพนพเก้า
นพเก้าโอ้โหนพเก้าตัวนี้สวยนะฮะ
นี่เจ้าปอแก้ว
เจ้าปอแก้วนะครับ หูยใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นี่นี่สาวนครชัยศรี
โอ้โห
และด้านนู้นอสงไขยนู่น
บอกนะ สาว สาวนครชัยศรีอสงไขยมีสองต้นนะฮะ
สองต้นครับ
โอ้โหต้นใบขาวๆนี่นะครับอาจารย์ ต้นนี้อะไร
ใบขาวๆนี่
มันจะมีชื่ออยู่นะแต่ว่าบางทีมันก็โอ้โหเนาะมันด้วย
มีชื่อ เห็นเยอะๆก็ยังจำไม่ได้ต้องอ่านชื่อบางตัวครับ
มันจำไม่ได้ ใช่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 
เพราะยังใหม่กับตัวนี้อยู่
อ่ะคือเราก็ยังใหม่กันทั้งคู่ครับเพราะว่าอาจารย์ก็เริ่มเริ่มเริ่มบอกเอ้ยลองลองลองเลี้ยงดูไหมอะไรเงี้ยผมก็ยังยังใหม่เหมือนกัน
นี่เรนูนคร
เรนูนครครับทุกคนนี่เรนูนครนะครับ เอาไว้เป็นความรู้ให้กับทุกคนด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆ ไปเห็นตามท้องตลาดจะได้จำชื่อได้เนาะ
อันนี้ตุ๊กแก
น้องตุ๊กแกนะครับตุ๊กแก อ่าแล้วตัวนี้ล่ะครับจำได้ไหมครับอาจารย์ ตัวนี้
เพชรจรัสแสง
เพชรจรัสแสงนะครับโอ้โห ชื่อเพราะๆนะมีแต่ชื่อเพราะๆทั้งนั้นเลย อันนั้นรัศมีเงินนะฮะนี่อันนี้ผมก็ส่องไปแล้วอันนี้
รัศมีเงิน แล้วตัวนั้นเทพเทวฤทธิ์
เทพเทวฤทธิ์นะครับ
อ่านี่หนุมานประสานกาย
หนุมานประสานกายตัวนี้
อันนี้ชินบัญชร
ชินบัญชร
นี่เศรษฐีพันล้าน
โอ้ เศรษฐีพันล้าน อ่าฮะครับ
อันนี้อันนี้อสงไขย
อสงไขยมีอีกหนึ่งต้นนะครับนี่ ต้นนี้นะครับนี่
ต้นนี้เป็นธาตุบางแก้วแผง
อืมถ้าบางแก้วแผง
ที่ผ่ามาแล้วแผงนี่นี่นี่เพชรมณฑล
เพชรมณฑลนะครับ อะไรอะไรเล็กนู่นนะครับ
เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านแต่ยังไซส์เล็กอยู่แต่สวยมากต้นนั้นสวยผมชอบต้นนั้นนะฮะ นี่แล้วต้นสุดท้ายทางแถวแถวสุดท้ายฮะอาจารย์
นพเก้า
นพเก้าแล้วก็มา
ชมพูทวีป
ชมพูทวีป
อันนี้สีกาญจนา
อ่าฮะแล้วก็
อันนี้ด่างหลวงพี่
ด่านหลวงพี่
อ่าเป็นไม้ไม้ใหม่
แสดงว่าหลวงพี่เป็นคนบีดแน่ๆเลย <laughs> ไม่แน่ใจนะฮะ
ครับ
แต่หมดเนี่ยฮะมูลค่าประมาณสองล้านบาทนะครับชุดนี้เนี่ยจะเริ่มแบ่งให้กับเพื่อนๆได้เมื่อไหร่ครับอาจารย์ตอนนี้
ก็อีกประมาณ สามสี่ เดือนนะเพราะว่ายังบางบางบางต้นยังไม่ได้ผ่าหัวเลย
สามสี่เดือน ต้นยังไม่ได้ผ่านะอ๋อคือเก็บสะสมไว้เลยชุดนี้ยังไม่ได้ผ่านะฮะ
ใช่ ใช่
โหนี่สองล้านบาทอยู่ตรงนี้นะ ด้านด้านในนะครับด้านในจะเป็นโซนของแคงตัสนะครับ
แค่ตัด
คือแคงตัสปกติมีแล้วสองโรงนะฮะนู่นยันสุดนู่นเลยฮะ โรงเรือนนี้ยาวกี่เมตรครับอาจารย์
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรนะฮะ แคงตัสหมดเลยเต็มหมดเลยนะฮะจริงๆแล้วเต็มนะฮะขออนุญาตยังยังไม่เข้าไปดีกว่าเดี๋ยวไว้คลิปหน้าดีกว่า เพราะเราจะเจาะเจาะแคงตัสเพิ่มนะฮะดูด้านข้าง
อันนี้เป็นธาตุบางแก้ว
อืมท่าบางแก้วนะครับ
นี่อสงไขย
อสงไขยครับทุกคน โอ้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องให้เพื่อนๆดูก่อนนะฮะ ดูฮะ นู่น ห้าสิบเมตรนะครับยาวไปนู่นเลยฮะ มีทั้งไม้ใบอะโลคาเซียมีบอลด้วยนะนี่โอ้โหเยอะแยะไปหมดอ่ะไปดู ตู้นี้ดีกว่าอาจารย์อาจารย์นำไปเลยฮะตู้นี้ตู้นี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้ตัด ชำไม้ใบไว้ตัด
อ๋อเป็นเป็นเป็นตู้อบไม้ใบ
ไม้ใบก็เป็นพวกหูช้างด่างเหลืองด่างขาวด้วยแล้วก็
โอ้โห คลังแสงฮะทุกคน นี่ฮะ
อันนี้เป็นมอนเหลืองแล้วก็ตัวนี้ช้างด่างเหลือง
บอลเหลือง หูช้างด่างเหลืองครับ เยอะมากนะครับ นี่ นี่ อันนี้บอลเหลืองเหมือนกันนะครับ
มอนเหลือง
บอลเหลือง อันนี้
เรดอเมรอน
Red Emerald นะฮะอย่างนี้ขายต้นเท่าไหร่อาจารย์ Red Emerald เนี่ย
ก็ถ้าขายในราคาส่งก็ใบละห้าพันถึงเจ็ดพัน แล้วแต่ความสวย
ราคาส่งนะฮะอ่าแล้วแต่ความสวยเนาะ นี่ พินนาคนะครับที่เราไปดูกันเมื่อกี้นี้นะครับ โอ้แต่นี่มาดูชายชนกันนะครับอันนี้ตัวนี้ผมรู้จัก ชายชนนะครับสวยมากต้นนี้ ชายชนเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผมถ้าว่าดูดูดูด้วยสายตาผมเนี่ย มีทุกมีมีตลอดเลยชายชนตรงเนี้ยกี่ต้นครับอาจารย์ ทั้งหมดทั้งแถวเนี่ย
ประมาณยี่สิบต้น
ยี่สิบต้น <laughs> นี่บอลกระดาษด่างดำนะครับ บอลกระดาษดำด่างนะครับก้านดำนะครับตัวนี้ โอ้ย อันนี้ยกยอดไปแล้ว
ยกยอดบนกระดาษดำด่าง
ดำด่างเหมือนกันแต่ยกยอดไปแล้วนะครับกำลังขึ้นหน่ออยู่นะครับ
นี่ยอดมันส่วนยอดมันอยู่นี่
นี่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนกลับมาถ่ายอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นโอกินาวานะครับทุกคน เป็นโอกินาวา silver นะครับ นี่ โอกินาวาเหมือนกัน โหดูความสมบูรณ์ฮะ นี่ดูโอกิโอกินาวานะครับ silver นี่ครับ หน่อขึ้นเยอะมากครับทุกคนโอกินาวาสามต้นแม่ใหญ่ๆไล่ไปก็จะเป็นพวกชายชนนะฮะ นี่หูช้างด่างขาว
นี่หูช้างด่างขาว
นี่ครับเห็นนะครับ
มีลูกเยอะเลย
ลูกเต็มเลยครับ โอ้ อันนี้เป็นชายชนนะครับ นี่ก็ช้างขาวเหมือนกันครับทุกคน โอ้ เลี้ยงไม้ได้แบบใหญ่มากครับดูลายต้นนี้ฮะ ดูลูกต้นนี้ครับสวยมากครับ ปกติแล้วอาจารย์ขายหูช้างด่างขาวต้นลูกขายเท่าไหร่ฮะ
ก็ไซส์เล็กๆก็มีจากห้าหมื่นขึ้นไปยันสามแสนนะที่ขายไป แต่ถ้า
ห้าหมื่นถึงสามแสนแล้วแต่ต้น
แล้วแต่ต้นแล้วแต่ขนาดแล้วก็ลายด้วย
อ่าฮะอ่าฮะชายชนอีกแล้วนะครับนี่
อย่างอย่างแม่ชุดนี้ถือว่าสวยๆทั้งนั้น
นี่แม่ชุดนี้สวยๆเลยนะครับ แม่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ประยงลองลองลองเข้าไปยืนด้านด้านข้างๆดู ถือว่าใหญ่นะ <laughs> ใหญ่นะครับเนี่ยดูใบครับ นี่โหใหญ่มากครับต้น ไปครับด้านนี้ครับ ชายชนเนี่ยฮะที่อย่างที่ผมบอกครับชายชนมีมากกว่ายี่สิบต้นนะครับ นี่หูช้างด่างเหลืองนะครับ ลำต้นเนี่ยคือประมาณขวดเบียร์นะฮะในในในภาพอาจจะไม่ชัดนะครับแต่ว่าด้วยสายตาของผมเนี่ยประมาณขวดเบียร์ครับลำต้นนะครับ นี่ช้างด่างเหลืองครับ ช้างเหลืองมีกี่ต้นนะฮะทั้งหมดประมาณ สิบกว่า
ทั้งเหลืองไซส์ไซส์แม่พันธุ์นี่ประมาณสิบต้น
สิบต้น
สิบต้น
โอ้โห
แต่แต่ลูกรุ่นรุ่นเล็กต่างหาก
เยอะมากๆเลย เล็กต่างหากนะครับนี่ครับ อันนี้ลูกลูกเล็กคงไม่คงไม่เข้าไปเจาะถ่ายดีกว่านะครับนี่แต่ดูเนี่ยดูลายของต้นแม่ต้นนี้ครับ ใบใหญ่มากครับ โอ้โห มันเงาแล้วก็อวบใหญ่มากครับโอ้โห เนี่ยครับ นี่ดูต้นนี้ฮะ มีใครเคยเห็นเสือพานใหญ่ขนาดนี้บ้าง นี่ครับ เสือพานที่ใหญ่มากครับ ดูใบเท่ากับใบนี้พอๆกับหูช้างด่างเหลืองนะครับเนี่ย ใหญ่กว่าด้วยซ้ำไปนะฮะ ถ้าเป็นคนที่เลี้ยงแบบเลี้ยงไม้ได้แบบใหญ่มาก <laughs> สมบูรณ์มาก อันนี้บอนสีนะครับบอนสีที่อาจารย์ยงเก็บสะสมไว้เพิ่มนะครับ ก็ธรรมดาทั่วไปครับอาจารย์มีตอนนี้มูลค่าราคาต่อตัวไม่ไม่แพงเนาะตรงนี้
นี่ตัวถือว่าไม่แพงมาก
แพงไหมครับ ตัวไม่แพงมาก
มันเป็นบอนเก่า
อ๋อบอนสมัยเก่ามีกล้วยฟลอริดานะครับมีบอนกระดาษด่างขาวด้านนี้นะครับ อันนี้คือลงอันนี้คือตู้ตู้ที่อบ
ที่อบที่ไม้ที่ผ่าหัวไปบ้างแล้วอันนี้คือเหมือนไม้จอมก็จะดูสภาพโทรมๆหน่อยเพราะว่าเพิ่งฟื้นจากการผ่า
อ๋อ ไม้จอมนี่คือไม้ที่เราตัดเอา
เอาหัวไปหัวไปผ่าแล้ว
หัวไปแล้ว แล้วก็คือเหลือส่วนส่วนส่วนยอดไว้
ส่วนยอดไปเขาเรียกไม้จอม
อ่า อ๋อเขาเรียกไม้จอม
ใช่
ก็เลยก็เลยเอามาชำไว้ตรงนี้
ชำไว้ตรงนี้ก่อนนี่นี่นี่ส่วนหัวที่ผ่าแล้วบางบางต้นก็เริ่มใหญ่แล้ว
อืม เริ่มใหญ่แล้วอันนี้เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ
แล้วเริ่มให้ผลผลิตแล้วบ้างแล้ว
ก็สามารถแบ่งเพื่อนๆได้นะครับใครที่เข้ามาเที่ยวชมก็สามารถแวะมาได้
ใช่รุ่นนี้แบ่งได้แล้ว
โอเคครับไปดูด้านนู้นดีกว่าครับอาจารย์เดี๋ยวย้อนกลับไปนะฮะ
นี่นี่
เดี๋ยวเห็นบอกว่าอาจารย์บอกว่าจะมีมีโปรเจกต์ที่จะทำเป็นโซนเฉพาะโซนโลคาเซียกับโคโลคาเซียอีกโซนหนึ่ง
ใช่ใช่กำลังจะทำใหม่ทำเป็นโรงเรือนมีสแลน
อ่าฮะ อ่าฮะ
พรางแสงให้ให้ให้หน่อยนึงคือไม่ให้ไม่ถึงกับแดดร้อย
อ่าฮะ อ่าฮะ นี่ครับ นี่คือโซนมอนมอนสเตอร่านะครับ นี่ วันนี้ตื่นตาตื่นใจมากครับกับไม้ ที่สวนอาจารย์ประยงนะครับ ตำบลช่องสาริกานะครับอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ นี่ โอ้โหเป็นไงฮะอันนี้ขออนุญาตไม่ไม่เจาะเข้าไปในรายละเอียดดีกว่านะครับเพราะว่ามันเยอะมากจริงนี่ครับนี่นี่นี่ ลูกหูช้างด่างเหลืองนะครับไอ้ด่างขาวตัวนี้ด่างขาว
ด่างขาวด่างขาวนี่ด่างขาว
ใช่ด่างขาวไซส์เนี้ยครับเท่าไหร่นะครับสามแสนห้าใช่ไหม
ที่ที่ขายไปไซส์ไซส์นี้ขายไปไปสามแสน
อ่าฮะ
กับกับสี่แสนอย่างประมาณนี้ก็โดยประมาณสี่แสน
สี่ นี่ประมาณนี้สี่แสนนะครับทุกคนนี่ตัวนี้สวยมากนะครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะน่าจะมากกว่าสี่แสนนะครับตัวเนี้ยตัวนี้สวยกว่า
สวยมากเลยครับ
ใช่ตัวนี้ลายสวยกว่านะครับประมาณสี่แสนกว่าๆนะครับลองลองทักหาอาจารย์ดูนะครับ นี่นี่คือยอดของบอนกระดาษนะครับ
นี่เป็นก้านต้น
อาจารย์พาไปดูเซเลสนะฮะเซเลสเนี่ย
เซเลนเซเลนอยู่นี่
นี่ครับ ไม้มันก็จะวางปนๆกันนะครับมันจะมีทั้ง มันมีหลายหลายตัวครับ โอ้เยอะมากนี่นี่เนี่ยฮะ ดูโอกินาวาลูกลูกพันธุ์ของโอกินาวาเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับนิดนึงนะครับ นี่หูช้างด่างขาวนะครับทุกคน ช้างด่างขาวโอกินาวาด้านนี้ครับ นี่ครับ ใครตามหาช้างอยู่ตอนนี้ดงช้างแต่ว่าเห็นได้ข่าวไปว่ายังยังไม่ขายเพราะว่า จะทำลงจะทำโซนใหม่เพิ่มนะฮะนี่โอกินาวาครับ น่าจะร่วมร้อยอะครับ โอกินาวานี่หูช้างด่างเหลืองด่างขาวนะครับ น่าจะสองร้อยถึงสองร้อยต้นนะครับ อันนี้
อันนี้เป็นเซเลน
เซเรนิตี้นะครับนี่
นี่เป็นไม้ยกยอดมาฮะ
มายกยอดก็คือการตัดยอดนะครับตัดตัดเฉพาะส่วนยอดมาแล้วมาชำนะครับเง่าก็ไว้ที่เดิม
ตัดยอดมาชำ มันฟื้นดีแล้วใบใหม่ออกมาสองใบแล้วสวย
อืม
ใบสวยระด่างสวยเลยตอนนี้
นี่สีชมพูสวยเลยนะครับ นี่ เป็นไงครับ ตื่นตาตื่นใจมากเดี๋ยวให้อาจารย์พาไปดูโซนใหม่ก่อนก่อนที่จะปิดคลิปไปนะฮะ
เดี๋ยวลองไปดูตู้บอนที่ที่ทำไว้ใหม่
นี่ นี่ โซนบอนนะฮะอันนี้คือบอลบอลสีนะฮะบอนสีอย่างเดียวอีกหนึ่งโรงเรือนนะฮะที่ทำใหม่
บอลบอล บอลบอลสี ตู้บอลสี
อ่าหนึ่งสองสามดูครับทุกคน นู่นฮะ <laughs> ความยาวห้าสิบเมตรฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านใน
นี่ครับบอนสีความยาวห้าสิบเมตรตู้บอนสี อาจารย์ว่าใหญ่เอายาวที่สุดในลพบุรียัง
ก็ตอนนี้ก็น่าจะใช่อ่ะก็
<laughs> ตู้บอนสีที่ยาวสุดในลพบุรีอยู่ที่นี่ฮะ นี่ฮะดูฮะ นี่เหมือนเหมือนรางรถไฟเหมือนขบวนรถไฟอ่ะดู ดูอ่ะทุกคนดูตอนนี้ฮะนี่ ปื๊ดนี่ฮะเป็นไงฮะโบกี้รถไฟ ไปเลยฮะเต็มเลยฮะโน้นยันสุดด้วยนะครับสุดจริงๆฮะต้นนี้ โซนนี้ตู้นี้ รอบที่แล้วมาผมผมมารอบนึงแล้วยังทำไม่เสร็จรอบนี้เสร็จแล้วสมบูรณ์แล้วก็ที่บอกว่ารอรอรอจะมาถ่ายก็คือมาถ่ายตรงนี้แหละ
ก็เริ่มเริ่มไม้เอาไม้เข้ามาเลี้ยงบ้างเป็นบางส่วนแต่ก็ยังไม่ถือว่าจัดเพิ่งเพิ่งจะยกมาไว้แต่ยังไม่ได้จัดระเบียบยังไม่ได้เรียง
นี่ อืม อ่าฮะ
ให้เป็นโซนใครโซนมัน
อ่าฮะโซนนี้เนี่ยแบ่งแบ่งเพื่อนๆไหมฮะ
เริ่มแบ่งได้เป็นบางบางตัวแล้วฮะเพราะว่าไม้ที่ผ่าเองก็มีแล้วรุ่น
เริ่มแบ่งได้
size baby มี
มีมีมีอ่า
เล็กๆมีด้านหลัง
เบมีมีราคาเริ่มต้นประมาณ
ก็จาก
แล้วแต่ตัว
แล้วแต่ตัวครับก็จากหลักร้อยเป็นจากหลักหมื่นหลักแสนก็มี
อ่าฮะ อ่าหลักศูนย์หลักแสนก็มีโอเคงั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ฝากเบอร์โทรศัพท์ดีกว่า อันนี้
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองครับ
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้า
หกศูนย์หกหนึ่ง
หกศูนย์หกหนึ่งอาจารย์ประยงนะครับ
ครับเบอร์นี้โทรมาได้เลยตลอด
อ่าฮะถ้าเป็น Facebook อะครับ
ก็ปะยงมงคลโพ
ประยงมงคลโพนะฮะลองลองทักเข้ามาดูนะฮะแต่ว่าอาจารย์จะมีกำหนดการนิดนึงก็คือถ้าจะมาเนี่ยโทรนัดหมายก่อนล่วงหน้า
ใช่เพราะว่าอาจจะไม่อยู่หรือว่ามีติดแขกรับแขกอะไรเงี้ยอาจ
เพราะว่า อ่าฮะ
เดี๋ยวจะมาแล้วมาพลาดเนาะก็จะเสียความรู้สึก
อ่าฮะ โทรมาที่เบอร์นี้ดีกว่า
ใช่โทรมาเบอร์นี้เลย
โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ที่วันนี้พามาชมนี่อันนี้เดี๋ยวโซนใหม่เดี๋ยวขออนุญาตไว้คลิปหน้าดีกว่าเพราะว่าวันนี้เหนื่อยมากเดินไม่ไหวไกลเหลือเกินห้าสิบเมตรนะครับยาวที่สุดในลพบุรี นะครับตู้บอนสีที่ยาวที่สุดในลพบุรีครับเป็น signature ของ ตำบล ช่องสาริกานะครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดลพบุรีนะครับโอเคงั้นขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ